ปิดท้ายที่จังหวัดพังงานะครับตอนนี้พลับพลึงธารบานสะพรั่งเต็มลำคลองสวนตาแสมสวนตาแสมเนาะรับวันอนุรักษ์พลับพลึงธาร 2565 ครับ ชาวบ้านหมู่ที่ 1 ตำบลทับช้าง ตำบลแม่นางขาว อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงาครับ ก็นำผู้สื่อข่าวเที่ยวชมดอกพลับพลึงธารที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งสายน้ำซึ่งหายากใกล้สูญพันธุ์ซึ่งเป็นพืชประจำถิ่นของอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาและอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง พบว่าพลับพลึงธารกำลังชูช่อดอกบานสะพรั่งอยู่ในลำคลองบางปงภายในสวนปาล์มของตาเสมเกษตรกรในพื้นที่รับวันอนุรักษ์พลับพลึงธาร 14 พฤศจิกายนของทุกปีนะครับโดยพลับพลึงธารก็จะชูช่อบานตลอดลำคลองยาวประมาณ 500 เมตรครับตาเสมได้ลงมือตัดหญ้าปรับพื้นที่ไว้สำหรับต้อนรับผู้สนใจเข้ามาท่องเที่ยวชมความงามเป็นจุดชมดอกพลับพลึงธารที่สวยงามอีกจุดหนึ่งในอำเภอคุระบุรีมีสายน้ำไหลใจสะอาดครับ
นางสาวกันหาอยู่ศรีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและนางสาวสิริพรจักรพงศ์ชาวบ้านกล่าวว่าช่วงนี้ดอกพลับพลึงธารออกดอกบานสะพรั่งเต็มลำคลองจึงอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจเข้ามาเที่ยวชมผู้สนใจสามารถโทรศัพท์สอบถามนะคะได้ที่คุณสิริพรนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0862758284 ค่ะ